ตั้งแต่เราโตยังหาดูก็ไม่ได้ มาดัดแปลงแฉวแหววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง
ไม่
แต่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 
อันนี้พอได้อยู่
แต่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  ยายแหลมตอนสาวๆผมขาวตากลมผมยาวฉันจะเล่าความหลังให้ฟัง มีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ
โอ้ยท่านี้ไม่ได้
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ขาเหยียด
เปิด YouTube เลย
ขาเหยียดเหนื่อยๆเออเออนั่นแหละ
ฟังเพลงร้องใหม่ก่อนอีกรอบนึงเออ
ไป
เอฟ ซี อยากดู
ลืม
เดี๋ยว เอฟ ซี อยากดู
ขึ้นต้นว่าไง
เรื่องว่ายายแรมอ่ะ
ยายแรม
อีตอนสาวๆเร็ว
ยายแรมตอนสาว
ตอนทำหน้าสวยๆแล้ว
ขาวผมยาวดกดำ
เอาแบบหน้าดี
ผมจะเล่าความรักให้ฟัง
กูแบบ
มีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นเรื่องจริงไม่ใช่งาน
กูอยากได้ตอนที่
ชู ตั้งแต่เราโต
ฟันมากกว่าเออเอออย่างนั้น
หา ก็ไม่ได้ มาดัดแปลงแฉวแหววสะใจถ้าไม่เชื่อก็ไปไปดูพัทยาพัดพงแล้วเพลงนี้มัน เต้นอย่างเงี้ย พัทยาพัดพงเนี่ยมันจะเป็น เป็น เป็นซอยซอยหนึ่งของกรุงเทพ